สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า เด็กปฐมวัยกับเด็กอนุบาล เหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของเด็กปฐมวัยก่อนนะคะว่าเด็กปฐมวัยนั้นหมายถึงอะไร เด็กปฐมวัยหมายถึงเด็กตั้งแต่แรกเกิดนะคะ จนถึงอายุก่อนเจ็ดปี และเด็กปฐมวัยนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงอายุนะคะ ช่วงอายุแรกก็คือช่วงอายุก่อนวัยเรียนนะคะ ก็คือเด็กตั้งแต่แรกเกิด จนถึงอายุก่อนสี่ปีนะคะ ซึ่งเด็กในวัยนี้นะคะจะอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กส สถานที่พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ต่อมาก็จะเป็น เด็กปฐมวัยในช่วงวัยเรียนนะคะ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่อายุ สี่ปีขึ้นไปจนถึงก่อนที่จะถึงเจ็ดปีนะคะ ซึ่ง พูดง่ายๆก็คือเด็กอนุบาลหนึ่ง สอง สามนะคะ เด็กอนุบาลหนึ่ง สอง สามนะคะ